สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มยอดวิวนะครับในคลิปวิดีโอ TikTok กันนะครับผมบนเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ปั๊มยอดวิวนะครับผมในคลิปวิดีโอ TikTok กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ TikTok ของเพื่อนนะครับผมต้องเปิดสาธารณะนะครับผม แบบนี้นะครับวิธีการดูว่าเปิดสาธารณะหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆไม่ติดตามข่าวเพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอข่าวแบบนี้นะครับอันนี้เขาทำการเปิดสาธารณะนะครับผมเราสามารถปั๊มคลิปได้เลยนะครับผม เราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะปั๊มคลิปไหนนะครับอ่ะเราจะเลือกเป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับผม เอามาที่คลิปวิดีโอนะครับลิงก์การปั๊มอยู่ด้านบนนะเราก็คัดลอกมาเลยนะครับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือครับผมไปที่แชร์ครับมันจะมีคัดลอกลิงก์นะครับสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนั้นมาปั๊มได้เลยนะ เราต่อมานะครับผมเข้าไปใน Google ครับพิมพ์ว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับผม อี ที เอช ครับกด Enter เลยนะครับก็จะขึ้นลิงก์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ด้านบนสุดนะ เพื่อนกดเข้าไปนะครับพอเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับผมเพื่อนก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บแบบนี้นะเพื่อนก็มาตรงสมัครสมาชิกมุมขวาล่างตรงนี้กันก่อนนะครับ พอเพื่อนมาที่ช่องสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็มากรอกรายละเอียดด้านบนทั้งสี่ช่องนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ที่ถูกสองช่องด้านล่างด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผม พอเพื่อนสมัครเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะครับก็มาลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะครับผม พอเพื่อนลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับเพื่อนจะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม แล้วนะครับผมแบบนี้นะครับเพื่อนก็ต้องมาที่หมวดหมู่นะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ TikTok บริการแนะนำนะครับมาก็มาที่บริการนะแล้วเพื่อนก็มาเลือกเลยนะครับปั๊มวิวจะมีให้เลือกสองตัวนะครับคือรวดเร็วกับคุณภาพดีนะวันนี้เราจะแนะนำเป็นตัวรวดเร็วนะครับผม ก็ลิงก์มาวางนะครับไฟจำนวนที่เราจะปั๊มนะครับผมสัก สองพัน วิวนะครับ อยู่ที่สองบาทเท่านั้นนะครับผมกดสั่งซื้อกันเลยนะครับ พอเพื่อนสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นว่าระบบรับสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผม รหัสหรือว่าเลขออเดอร์ของเรานะครับคือ หกเจ็ดแปดแปดสี่หก ลิงก์ปริมาณค่าบริการและยอดเงินคงเหลือนะครับ ต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ทำการสั่งซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือสถานะว่าอะไรนะครับผมวันนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะฮะ ต่อมานะครับผมมาที่ช่องทางการเติมเงินนะครับ การเติมเงินของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับผมก็รองรับถึงห้าช่องทางกันเลยนะครับผมช่องทางแรกจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมมีโบนัสให้ด้วยนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็น True Money Wallet ครับผม อังเปา Wallet นะครับบัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับและช่องทางที่ห้าคือ Cryptocurrency นะครับ ช่องบริการของเรานะครับผมก็คือบริการของทางเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆสามารถมาเช็คเรทราคานะครับเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดกันได้เลยนะครับผมก็มีทาง Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี มีหมดเลยนะครับผม ช่องทางการแนะนำเพื่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแนะนำเพื่อนนะครับผมของทางเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะฮะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้พิเศษหรือว่าอยากมีรายได้เสริมนะครับเพียงแค่เพื่อนชวนใครมาสมัครผ่านลิงก์แนะนำนะครับผมของเพื่อนนะ เพื่อนก็รับอัตราค่านำเลยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการจ่ายค่านำทีละบาทขั้นต่ำนะครับผมตอนนี้เราก็แนะนำไป สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน คนที่สมัครมานะครับ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ รายได้รวม หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด บาท อ่า แล้วก็อันนี้คือที่ถอนออกมาแล้วนะครับผม ครับช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นช่องทางการติดต่อสอบถามแอดมินนะครับผม หลังบ้านของทางเว็บไซต์ เค เอ็ม นะครับผมกรณีถ้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหานะผมก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผม อ่าสำหรับฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นวิธีสอนการใช้งานนะครับผมผ่านช่อง YouTube นะครับสามารถกดตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับ จะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับหรือถ้าเพื่อนอยากมาสอนการใช้งานตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับช่องตัวช่วยเหลือนะครับผมกรณีถ้าเพื่อนคนไหนที่จะสมัครตัวแทนเติมเงินไม่เข้าขอเร่งความเร็วขอเติมย่อขอยกเลิกออเดอร์อะไรพวกนี้นะครับผม ก็สามารถทักไปได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผมกรณีที่เพื่อนคนไหนที่มีปัญหานะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราปั๊มยอดวิวขึ้นหรือยังนะครับตอนแรกมีอยู่สองร้อยกว่าวิวเท่านั้นนะครับอาจจะลองรีดูครับว่าขึ้นหรือยังนะ เอาไปดูตรง นะครับ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ ขึ้นเร็วขึ้นไวนะครับผมขึ้นรวดเร็วตามชื่อเลยนะครับชื่อบริการเลยนะครับรวดเร็วทันใจแน่นอนนะฮะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มนะครับผมยอดวิวนะครับในคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ เพื่อเพิ่มฟีดการมองเห็นคลิปวิดีโอนะครับแล้วไม่โดนปิดกั้นแบบนี้นะครับผมอย่าลืมเลยนะครับผมเข้าไปใน Google ครับพิมพ์ว่า เค เอ็ม ขีด ที เอช ได้เลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ